Test test สวัสดีคุณด้วยนะครับผม GAz0K นะครับในคลิปนี้นะครับผมเราจะพูดถึง dungeon ในเกม Vesteria กันนะครับผมจะมีที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับเพจ GAz0K นะครับผมได้เปิดบริการเกม Vesteria นะครับผมว่าจะเป็นขายไอเทมขายเงิน G ในเกมนะครับผมก็สามารถมาเช็คไอเทมต่างๆได้ตรงหน้าเพจแล้วก็สามารถทักมาสอบถามในเพจได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ <coughs> อยากเก่งแบบไม่ต้องฟาร์มอยากเทพแต่ไม่ต้องรอกันไหมครับ ผมขอแนะนำร้าน Edit เหมย Shop นะครับ บริการรับฟาร์มแบบต่างๆใน Roblox ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และอื่นๆอีกมากมาย พร้อมทั้งจำหน่าย ไอ ดี เกมพร้อมเล่นใน Roblox และไอเทมโค้ดอีกด้วยนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีบริการกด game pass ราคาถูกและเติม Robux ราคาสบายกระเป๋าอีกด้วยนะครับ ใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ตามต้นคลิปที่พูดไปนะครับผมคือในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง dungeon นะครับผมที่มีในเกม Vesteria กันนะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมว่าเกม Vesteria เป็นเกมแนว MMORPG Open World นะครับผมแล้วก็มันมีระบบเรื่อง dungeon ไม่ใช่มาเหมือนกันนะครับผมก็คือ dungeon เนี่ยเป็นแบบว่าหาของนะครับในแต่ละช่วงเลเวลนะครับก็จะมีตั้งแต่ต้นเกมกลางเกมแล้วก็ท้ายเกมเลยนะครับผม dungeon ที่ผมนำมาวันนี้นะครับคือในปัจจุบันนะครับผม Vesteria ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมก็จะมี dungeon ทั้งหมดเนี่ยสาม dungeon นั่นเองนะครับนั่นคือดันเห็ดดันแมงมุม แล้วก็ดันใต้ทะเลหรือว่าดันกัปตันนั่นเองนะครับซึ่งมาพูดถึงดันแรกกันดีกว่านะครับผมนั่นก็คือดันเห็ดนะครับซึ่งดันเห็ดนะครับผมเราสามารถเริ่มลงนะครับผมได้ตั้งแต่เลเวลสิบขึ้นไปจนเราตันเลยนะครับผมเดี๋ยวพูดค่อยพูดตอนเราไปถึงนั้นดีกว่านะครับซึ่งวิธีการไปนะครับผมถ้าเริ่มจากริฟการ์ดหรือว่าเมืองกลางของเกมนะครับก็ทำการเดินเข้าประตูตรงโซนนี้ไปได้เลยนะครับโอเคนะครับผมพอเรามาถึงโซนที่แบบว่ามีหุ่นไล่กาตรงนี้ก็ทำการเดินไปนะครับผมไปตามทางเลยนะครับมาถึงตรงกลางตรงนี้นะครับเราเลี้ยวซ้ายนะครับผม โอเคนะครับเลี้ยวซ้ายมาถึงตรงนี้ก็จะมีสะพานนะครับผมขึ้นมาตรงนี้นิดนึงแล้วก็ปึ๊บถึงแล้วนะครับผมนั่นก็คือดันเห็ดนั่นเองนะครับซึ่งดันเห็ดนะครับผมเราสามารถเริ่มลงนะครับผมได้ตั้งแต่เลเวลสิบขึ้นไปเลยนะครับผมก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมแล้วก็กด dungeon นะครับซึ่งมันจะมีในช่วงเลเวลของแต่ละเลเวลอยู่นะครับผมเช่นเริ่มมาเนี่ยเลเวลสิบถึงยี่สิบห้าเนี่ยก็สามารถลงได้แบบว่าระดับ easy นะครับ normal ก็ ยี่สิบถึงสามสิบห้า นะครับผมแล้วก็ hard สามสิบถึงสี่สิบ นะครับ insane สี่สิบ ขึ้นไปนะครับซึ่งถ้าเราไม่ได้อยู่ในช่วงเลเวลที่มันกำหนดเนี่ย ก็ไม่สามารถลงได้นะครับเช่นเอ่อแบบ easy เนี่ยมันอยู่ในช่วงเลเวลหนึ่งถึงยี่สิบห้า ใช่ไหมครับถ้าเลเวลต่ำกว่าสิบหรือว่าเลเวลสูงกว่ายี่สิบห้าเนี่ยก็ไม่สามารถลงได้นะครับ ซึ่งแต่ละระดับนะครับผมก็จะมีของรางวัลที่แตกต่างกันออกไปนะครับเช่น easy เนี่ยได้เงินประมาณนี้ได้เห็ดประมาณนี้นะครับได้ไอเทมต่างๆนะมีโอกาสออกนะครับแล้วก็ normal ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็มีเรื่องของเอ่อ attack เป็น curse สลับดันเห็ดเข้ามานะครับ hard ก็จะมีพวกของ drop นะครับผม เป็นพวกอุปกรณ์ของแต่ละสายนะแล้วก็มีใบตีบวกนะครับแล้วก็ Insane นะครับผมก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นอาวุธนะครับแล้วก็ใบ Holy ใบ reset นะครับผม stat reset skill reset นะครับแล้วก็มีใบ เอ่อ Fierce แล้วก็ Swift ด้วยนะครับ ซึ่งใบนี้นะครับผมมันจะเปลี่ยนรูปแบบอาวุธของเรานะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมค่อยไปพูดสรุปตอนคลิป scroll แล้วกันนะครับ แล้วก็ในช่วงเลเวลต่างๆนะครับผมหรือว่าช่วงแบบว่าโหมดต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขการชนะนะครับ เช่น Easy เนี่ยมันเขียนว่า สิบ wave ใช่ไหมครับ ก็ให้เรานะครับผมเล่นถึงเวลสิบนะครับ เช่น normal เนี่ย สิบห้า hard ยี่สิบ แล้วก็ insane เนี่ยจะเป็นแบบว่า unlimit นะครับ คือถ้าเราแบบว่าต้องการรางวัลเนี่ยก็ลงตั้งแต่ wave ยี่สิบ ขึ้นไปก็ได้รับรางวัลนะครับผมตามนี้นะครับ แล้วก็ข้างในดันเห็ดนะครับผมมันจะเป็นดันนะครับผมที่ให้เราเนี่ยปกป้องกรงเห็ดตรงกลางนะครับผมซึ่งกรงเห็ดตรงกลางเนี่ยก็จะมีเลือดประมาณ ห้าหมื่น กว่าๆนะครับผมแล้วก็ในแต่ละ wave นะครับจะมี monster เห็ดเนี่ยเข้าไปโจมตีกรงนะครับผมหน้าที่ของเราก็คือเอ่อต้องปกป้องกรงเห็ดตรงกลางให้ได้นะครับผมเงื่อนไขการชนะนะครับผมก็คือถึง wave ที่โหมดนั้นกำหนดเช่นเอ่อ easy เนี่ยถึง wave สิบก็จะชนะนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าแพ้เนี่ยมันจะมีอยู่สองสาเหตุนะครับก็คือหนึ่งนะครับเลือดกรงตรงกลางนะครับผมเหลือศูนย์หรือว่ากรงพังนะครับเราก็จะแพ้แล้วก็สองก็คือในรอบนั้นๆเนี่ยถ้าเอ่อถ้าคนในตี้หรือว่าตัวเราเนี่ยตายนะครับผมก็ทำการจบดันก็คือเป็นการแพ้นั่นเองนะครับการแพ้นะครับผมจะไม่ได้รับอะไรเลยนะครับผมจะศูนย์ทุกอย่างถือว่าแบบว่าแบบเสียเวลาฟรีนะครับผมแต่ว่าถ้าชนะเนี่ยตอนจบนะครับมันจะมีกล่องลงมาจากบนบนฟ้าให้เราตีเพื่อรับของนั่นเองนะครับของก็ตาม rate ที่ผมเปิดดูเมื่อกี้เลยนะครับผมแล้วก็การลงดันเห็ดทุกครั้งนะครับผมในแต่ละโหมดมันก็จะได้ในเรื่องของ Golden Mushroom มานะครับซึ่ง Golden Mushroom นะครับผมเราสามารถนำมาแลกกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้ได้นะครับผมข้างหน้าดันตรงนี้เลยนะครับก็จะมีให้เราแลกของเยอะแยะมากมายนะครับผมตั้งแต่ของเลเวลเริ่มต้นนะครับเลเวลสิบสามเนี่ยเป็นดาบคาถามีดนะครับแล้วก็จะมีพวกของสวมใส่ของเลเวลสามสิบนะครับนี่ ตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีทุกสายนะครับแล้วก็จะมี scroll ตีบวกนะครับผมซึ่ง scroll นี้นะครับผมสามารถตีบวกได้เฉพาะอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับ mushroom เท่านั้นนะครับผมถ้าแบบว่าไปตีอุปกรณ์อื่นก็ไม่สามารถตีได้เองนะครับซึ่งข้อดีของ scroll นี้ก็คือเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ทุกๆสามแล้วก็เจ็ดเนี่ยของการตีเนี่ยจะได้รับเรื่องของ stat เสริมด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี mushroom soup นะครับผมอันนี้คือเอาไว้เอาไว้ heal เพิ่มเลือดนะไม่ค่อยคุ้มอย่าไปแลกเลยนะครับแล้วก็มีแลกใบ holy นะครับผมเป็นการรีรูที่ตันไปนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับเรื่องดันเห็ดนะครับผม โอเคนะครับผม dungeon ต่อมานั่นก็คือ dungeon แมงมุมหรือว่า Spider Queen นะครับวิธีการไปนะครับผมคือเราต้องเดินทางไปยังเมือง Tree of Light หรือว่าเมืองที่เราเปลี่ยน mage นะครับถ้าใครยังไม่ได้เดินทางก็สามารถไปดูคลิปเปลี่ยนอาชีพหลักที่เป็น mage ได้นั่นเองนะครับผมก็สามารถเดินตามคลิปนั้นได้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าใครเคยไปแล้วก็สามารถนั่งรถม้าตรงเมืองกลางไปได้นะครับก็เวลานั่งรถม้านะครับผมก็กดไปที่ Tree of Light นะครับแล้วก็ ตรงไหนก็ได้แต่ว่าผมเนี่ยเคยไปตรงจุดนั้นแล้วก็จะเป็น Spider Camp ตรงนี้ก็กดไปเลยนะครับโอเคนะครับผมพอเรามาถึงเอ่อ Tree of Light หรือว่าด้านนั้นนะครับผมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่มันจะมีรูปมันจะมีแมงมุมนะครับผมเป็นรูปปั้นอยู่ตรงนี้นะครับข้างในนี้ก็จะมีเกี่ยวกับดันแมงมุมทั้งหมดเลยนะครับซึ่งดันแมงมุมนะครับผมก็จะคล้ายๆกับดันเห็ดนะครับคือก็จะมีเรื่องของเอ่อเลเวลนะครับผมที่ต้องการลงในแต่ละโหมดนะครับเช่น Easy เนี่ยคือ ยี่สิบถึงสามสิบห้า นะครับ Normal ก็คือ สามสิบถึงสี่สิบห้า นะครับ Hard ก็คือ สี่สิบถึงห้าสิบห้า แล้วก็ Insane ตั้งแต่ ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับซึ่ง ดันแมงมุมหรือว่าดัน Spider Web นะครับผมมันก็คือเงื่อนไขการชนะคือเราเนี่ยจะต้องจบจบ room ต่างๆเนี่ยในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ เช่นเวลาเราเข้าไปเนี่ยมันจะมีเวลาให้ ยี่สิบ นาทีนะครับผมมีเวลา ยี่สิบ นาทีคือแล้วก็ยกตัวอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่นโหมด Easy เนี่ยมันเขียนว่า room หกใช่ไหมครับคือเราต้องจบ room หกนะครับผมภายในระยะเวลา ยี่สิบ นาทีนั่นเองนะครับผมคือถ้า ระยะเวลาหมดหรือว่าเราตายนะครับผมก็จะ ถือว่าแบบถือว่าโมฆะถือว่าแพ้นะครับผมแล้วก็ในโหมดอื่นๆก็จะมีเรื่องของชีวิตเข้ามานะครับผมก็คือยกตัวอย่างเช่นโหมด normal เนี่ยก็จะมีโอกาสตายได้ สาม ชีวิตนะครับถ้าไม่ได้มีเขียนเหมือนโหมด easy เนี่ยก็แสดงว่าตายได้ไม่จำกัดนะครับเช่นโหมด hard เนี่ยมี สอง ชีวิตนะครับผมมี เก้า ห้องนะครับ แล้วก็ insane ก็มี หนึ่ง ชีวิตนะครับผม เก้า ห้องนะครับซึ่งแต่ละโหมดก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ของนะครับผมแตกต่างกันออกไปนะครับเช่น Easy เนี่ยก็จะมีพวกเอ่อ Spider Spider Egg นะครับผมพวกยา drop ต่างๆใบ Ancient ต่างๆนะครับ แล้วก็ ในระดับโหมด Hard ขึ้นไปนะครับ จะมี drop scroll ที่เกี่ยวข้องกับดัน Spider Queen เหมือนกันนะครับผมเป็น scroll ที่สามารถตีอาวุธได้เกี่ยวกับเอ่อพวก Spider Queen อย่างเดียวประมาณนี้นะครับผม โอเค แล้วก็เรื่องของ Insane ก็จะมีใบ White Branch drop นะครับผมใบนี้ก็จะเปลี่ยนลักษณะอาวุธของเราเนี่ยเป็น Witch นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องเอ่อ Spider Queen Dungeon นะครับ ซึ่งหลักๆก็คือให้เราเนี่ยเข้าไปนะครับผมแล้วก็เอาชนะแต่ละห้องให้ได้มันก็จะมีเงื่อนไขอยู่ยกตัวอย่างเช่น ให้จับให้กำจัดมอนทั้งหมด ให้หาอุปกรณ์นู่นนี่ให้เราปากลัวนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราลงเสร็จนะครับผมในแต่ละโหมดเนี่ยเราจะได้เอ่อเรื่องของ Spider Spider Egg มานะครับ ซึ่ง Spider Egg นะครับผมก็จะอยู่ที่โหมดนั้นๆว่าเราว่าเราลงโหมดไหนได้ประมาณกี่กี่เม็ดนะครับ เช่น Easy เนี่ยได้ สาม เม็ด Normal ได้ เจ็ด เม็ด Hard ได้ สิบสอง เม็ด Insane ได้ ยี่สิบ เม็ดอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันสามารถมาเอามาซื้อของได้ตรง เอ็น พี ซี ตัวเดิมเลยนะครับผมกดคุยไปแล้วก็ shop ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถซื้อพวกอุปกรณ์ต่างๆ ในอาวุธต่างๆนะครับ เช่นเนี่ย staff ดาบ แล้วก็ dagger แล้วก็ธนูนะครับผมก็อยู่ที่เลเวลประมาณ ยี่สิบห้า จะใส่ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีเกราะกับหมวกของสาย Warrior ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถมาแลก scroll ของ เอ ที เค ได้เช่นกันนะครับ scroll เอ ที เค ก็เหมือนกับ scroll mushroom เลยนะครับผม แต่ว่าจะสามารถใช้ได้ใช้งานได้แค่อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ Spider Queen เท่านั้นนะครับผม แล้วก็ทุกๆบวก สาม แล้วก็บวก เจ็ด นะครับผมจะได้เรื่องของเอ่อจะได้เรื่องของ crit chance นั่นเองนะครับผมถ้าเราที่บวกอาวุธนะครับ แล้วก็สามารถแลกใบ curse ได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอ่อ dungeon Spider Queen นะครับ โอเคนะครับผม dungeon สุดท้ายนะครับนั่นคือ dungeon ใต้ทะเลหรือว่าดันกัปตันนั่นเองนะครับก็วิธีการไปก็สามารถไปดูได้ตรงแบบว่าคลิปเกี่ยวกับการเวลนะครับผมในช่วงเลเวล สี่สิบถึงห้าสิบห้า เนี่ยก็จะบอกอยู่นะครับผมว่าถ้าพูดคร่าวๆก็คือให้เราเดินทางไปที่เกาะบอสเสาก่อนแล้วก็จะมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่ที่เรือให้เราคุยแล้วก็วาร์ปไปยังใต้ทะเลนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมถ้าใครเคยไปแล้วก็ทำ quest หาของต่างๆนะครับผมเพื่อเอ่อซื้อ หินนี่มานะครับ จะได้ไม่ต้องแบบว่าไปใหม่นะครับ ก็สามารถกดหินแล้วไปได้เลยไม่ต้องแบบว่ารอเรือบอสเสาอะไรอยู่ก็สามารถกดหิน warp ได้เลยนะครับผมถ้าคนที่เคยไปแล้วนะโอเคนะครับผมพอเราเดินทางมาถึงใต้ทะเลตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยลงไปนะครับผมข้างใต้ลึกสุดนะครับผมไม่ใช่สิเกือบลึกสุดนะครับ เกือบลึกสุดมันจะมีเรืออับปางหรือว่าเรือจมอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ ซึ่งเรือจมตรงนี้นะครับผมมันจะมีห้องห้องนึงคือตรงนี้นะครับนี่ ห้องตรงนี้นะครับผมคือจะเห็นว่าต้องการให้เราเนี่ยใส่อะไรบางอย่างไปนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า Dark Pearl นะครับ Dark Pearl นะครับผมหาจากไหนนะครับ คือเราจะต้องทำการไปตีพวกหอยที่มันเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ครับเนี่ย ตีไปนะครับผมตีไปแล้วก็มันจะมีโอกาสออก Dark Pearl นะครับ ซึ่งอันนี้คือไม่มีนะครับ มันมีทั้งแบบว่า White Pearl นะครับนี่ White Pearl แบบนี้แล้วก็ Dark Pearl แล้วก็บางครั้งตีก็ไม่มีเช่นกันนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับ ซึ่งพอเราได้ Dark Pearl ครบ สาม ชิ้นนะครับผมให้เรานำมาใส่ตรงประตูตรงนี้อันนี้อันนี้เมื่อกี้มีคนใส่ไปแล้วนะครับ ก็เวลาใส่ปุ๊บแล้วก็เข้าไปเลยนะครับผม ซึ่งในนี้นะครับผมจะมีบอสตัวหนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่ากัปตันนะครับผมชื่อว่าอะไรวะชื่อจริงๆผมไม่รู้อะแต่ว่าเนี่ยกับเอ่อ Pirate กัปตันเออนะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมจะเลเวลห้าสิบห้า แล้วก็มีเลือดสองล้านสองแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี สูงสุดที่ ห้าสิบแปด ล้านนะครับ มันก็จะ drop เหรียญที่ใช้แลกเอ่อหิน rune ที่มาที่นี่นะครับ แล้วก็พวก curse การตีต่างๆไบ holy รีเอ่อรีการตีพลาด แล้วก็ชุดนะครับผมในช่วงเลเวลประมาณ ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ก็มีทั้งของ Hunter Mage แล้วก็ Warrior เลยนะครับ แล้วก็มีโอกาส drop ใบ Mystery Mod ด้วยนะครับผมเป็นใบที่แบบว่าเปลี่ยนลักษณะอาวุธนั่นเองนะครับ พอเราเข้ามานะครับผมมันก็จะให้เรานะครับผมตีโจรสลัดตัวนี้บอสตัวเนี้ยให้ตายภายในระยะเวลา ห้า นาทีนะครับ ถ้าบอสตัวนี้แบบว่ายังเหลือเลือดอยู่ในระยะเวลา ห้า นาทีเนี่ยดันก็จะแพ้แล้วก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราสามารถกำจัดมันได้นะครับผมเราก็จะได้ในเรื่องของเอ่อของที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็จะสุ่มกันไปนะครับผมโอเคนะครับ ตอนนี้บอสก็น่าจะใกล้ตายแล้วโอเคตายแล้วนะครับ ซึ่งเวลาบอสตายนะครับผมของที่เราได้นะครับผมมันจะขึ้นตรงโซนด้านขวาตรงนี้บอกนะครับว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งมัน confirm แน่นอนก็คือไอ้ นี่นะครับไอเหรียญอันนี้นะครับผมที่ใช้แลก rune ที่มาที่นี่นะครับผมใน shop ข้างบนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมทั้งสาม dungeon นะครับผมถ้าใครสงสัยตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณสำหรับการ support ทุกอย่างเลยนะครับผมงั้นอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถพิมพ์ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย